ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand เลยนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีกันยกเซิร์ฟเลยไม่ว่าจะเป็น ice wall ไม่ว่าเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ skin ปืนโอ้โห นะครับได้รับยกเซิร์ฟกันไปเลยนะครับแล้วก็ทีเด็ดก็คือมีเสื้อนักแข่งระดับโลกกันด้วยมาแจกฟรีๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกมได้แจ้งมาที่เรียบร้อยนะครับวันนี้พี่จะมาอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับแล้วก็จะมาในส่วน กิจกรรมรับท่าทางฟรีๆนะครับใครที่ได้รับท่าทางก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรม 4v4 King Champ นั่นเองนะครับมาเราไปอัปเดตในส่วนกิจกรรม 4v4 King Champ กันก่อนเลยนะครับในส่วนนี้มากดเข้าไปดูเลยนะครับก็คือมันจะมีอัปเดตมาเป็น2แบนเนอร์นะครับผมอันนึงเนี่ยก็จะบอกว่าเร็วๆนี้นะครับสำหรับฟอร์มทีมชิงถ้วยนั่นเองนะครับผมในส่วน 4v4 King Champ เนี่ยก็คือ เริ่มเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับใครที่ได้ลงแข่งขันก็จะรู้ดีนะครับก็สามารถเล่นได้ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับแล้วก็ในมือถือก็ได้นะครับเล่นได้หมดเลยนะครับพี่ลองแล้วนะครับเพราะว่า น้องพี่เนี่ยมันใช้โทรศัพท์พี่ใช้คอมนั่นเองนะครับส่วนการสร้างห้องก็ใช้ได้3ครั้งนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ส่วนของรางวัลก็มีในส่วนท่าทาง30วันบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือที่พี่แข่งไปเมื่อวานนะครับมาดูในส่วนตารางการแข่งขันก็คือพี่แพ้นัดแรกนะครับนัด2ก็คือชนะนะครับตอนนี้มันกำลังคำนวณอยู่นะครับนัด3เนี่ยก็คือแพ้นั่นเองนะครับพี่นะครับผมพี่เนี่ยแพ้2ชนะ1นะครับ กิจกรรมเนี่ยมันต้องชนะรวดหรือเปล่านะครับผมเนาะถึงจะมาแข่งตรงนี้ได้นะครับเนาะรอบชิงชนะเลิศเนี่ยแล้วก็ เราจะได้กล่องทองนั่นเองตอนนี้พี่ได้ในส่วนกล่องสีฟ้าอยู่นะครับผมเนาะในส่วนกล่องสีฟ้าพี่รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้พี่ก็คือยังไม่รับท่าทางนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนาะเพราะว่าพี่ปลดล็อกมาถึงตรงนี้เนี่ยกล่องสีฟ้าเห็นไหมนะครับพี่ได้ไม่ได้ปลดล็อกมาถึงกล่องสีทองนั่นเองนะครับใครที่ยังไงอะ ได้ท่าทางก็อย่าลืมบอกพี่กันด้วยนะครับว่าชนะ3แมตช์หรือเปล่านะครับผมว่าชนะ3ตาติดหรือเปล่าถึงจะได้กล่องทองตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วสำหรับกิจกรรม 4v4 ชิงแชมป์นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับทีนี้มาเรามาดูในส่วนกิจกรรมของฟรีกันดีกว่าแต่เดี๋ยว มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะพี่ลืมบอกเลยนะครับในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่อยู่ตรงไหนนะพี่หาแป๊บหนึ่งนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะ อยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็มีปืน UC ด้วยนะครับกดเข้ามาที่ร้านค้าได้เลยนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับผมอ่ะโอเคก็จะมี skin ปืน MP5 ที่เข้ามาใหม่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับอยู่ในส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เป็นกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้นี่สมบัติตำนานเกมต่อสู้นั่นเองนะครับก็จะมีการันตีด้วยนะครับผมนะก็คือฝั่ง ขวามือเนี่ยนะครับเป็นแบบพิเศษการันตี 3 ครั้งได้ skin ปืนแน่นอน 100% นั่นเองนะครับแต่ว่าหมดเยอะนะครับหมด 1,700 1,800 เลยนะครับส่วนฝั่งธรรมดานะครับการันตี 8 ครั้งหรือเปล่าพี่กดไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะมา 8 ครั้งเลยนะครับถึงจะได้นั่นเองครั้งละ 49 เพชรนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่าว่าจะรับอะไรบ้างเล่นยังไงนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองนะเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมเครดิต 1,000 ได้ฟรีๆ200 บาทหรือ 200 เครดิตเลยนะโปรโมชั่นนี้มีจำกัด 100 คนเท่านั้นนะครับผมพอเรากดลิงก์ใต้คลิปพี่เข้ามาแล้วนะครับให้กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยตัวนี้แดงตัวนี้เลยนะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ไปเลยง่ายๆนะครับรอสักครู่นะครับผมในส่วนขั้นตอนนี้โอเคนะครับพอเราล็อกอิน Facebook เสร็จกดกลับมาหน้าแรกก่อนนะครับผมนี่เลยนะครับจากนั้นมากดที่เติมเครดิตได้เลยนะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนแล้วโอนไปเบอร์นี้ได้เลย 0610250507 นั่นเองเป็นเบอร์ wallet เลยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของน้องๆนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามข้อมูลน้องเลยแต่พี่แนะนำก็คือเติม 1,000 เครดิตเราจะได้ของแถมฟรี200 บาทนั่นเองนะครับจากนั้นกดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยจากนั้นกดกลับมาที่หน้าแรกก่อนนะครับผมมาทีนี้เราจะมาสุ่ม ID ท่าปักธงกันดีกว่านะครับว่าจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับเห็นน้องๆหลายคนบอกว่าเว็บยังบั๊กอยู่นะครับมาเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มให้ดูเลยครั้งละ15เครดิตเท่านั้นนะครับมาดูซิว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะสำหรับเว็บนี้เฮ้ยครั้งแรก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงไหมเนี่ย ยินดีด้วยคนรับ ID ท่าปักธงแค่ เฮ้ยเดี๋ยวลองกดอีกสักทีดิเฮ้ยมันง่ายไปไหมเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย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 นานไงเกลือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเพชรอีกสักหน่อยได้ไหมเฮ้ย บั๊กจริงเหรอเฮ้ย มีหลายคนมากนะครับสุ่มครั้งแรกออกเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยโอเคไม่เป็นไรเราได้ท่าปักธงเรียบร้อยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับกันก่อนนะครับกดกลับมาที่หน้าแรกกันก่อนนะครับกดกลับมานะครับจากนั้นกดไปที่ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ติดต่อก็คือมันจะได้มาหน้าแฟนเพจเขานะครับเราทักไปบอกเขาว่าเราสุ่มได้ดีท่าปักธงนั่นเองเขาจะส่งให้ภายใน 5 นาทีเลยเป็นเซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมนะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนกิจกรรมของฟรีกันดีกว่านะครับที่ GM โพสต์ไว้ในเพจกันในหน้า Free Fire นะครับเมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วนั่นเองนะครับก็คือเป็นกิจกรรม BOOYAH ทั่วถิ่นฟินทั่วไทยนั่นเองครับเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นเทศกาลการแข่งขัน 4 ภาคนี่มีภาคเหนือมีภาคอีสานมีภาคกลางมีภาคใต้นั่นเองนะครับน้องๆอยู่ภาคไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเทศกาลดนตรี 4 ภาคนะครับนี่น่าจะเป็นนักร้องประจำแต่ละภาคแต่ภาคนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญเทศกาลเล่นทั่วถิ่นฟรี item นั่นเองโอ้โหตามที่พี่บอกเลยนะครับนี่มีทั้ง ice wall นี่มีทั้งกล่องสุ่ม skin ปืนลุ้นถาวรก็จะเป็นในส่วนกล่องสุ่ม skin ปืนสกาชมพูนั่นเองแล้วก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อโอ้โหเยอะจริงนะครับแล้วก็จะมีในส่วนสกานะครับนี่ AK หรือสกาเนี่ย AK มังกรAK Dragon นั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่นะครับ AK ตัวนี้นะครับน้องๆอยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันแรงนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นเสื้อนักแข่งนะครับทีม Phoenix Force นั่นเองนะครับทีมแข่งระดับโลกเลยนะครับนี่พี่ก็อยากได้ตอนนี้อยากได้เลยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ GM โพสต์ไว้นะครับก็คือเร็วๆนี้มาแน่นอนได้รับฟรีแน่นอนสำหรับ ice wall ตัวนี้เป็น ice wall ใหม่ลายใหม่เลยนะครับเป็น ice wall สีเขียวแบบเด่นมากๆดูสีดิแบบแล้วก็มีลายลวดลายแบบเหมือนลายไทยอ่ะเหมือนหน้ายักษ์อ่ะตรงกลางนะครับผมเนี่ยโคตรสวยอ่ะบอกเลยว่าโคตรสวยจริงๆนะครับผมนะตอนนี้ก็คือคนกดไลค์ไปที่ 1,400 คนแล้วพี่ไปคอมเมนต์ไปด้วยเนี่ยตัวนี้ไหมสายฟรีรวมกันตรงนี้นะครับนี่ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมนี้จะเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอน 100% นะครับตอนนี้ก็คือ GM อัปเดตกิจกรรมไว้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับของฟรีมี 5 อย่างด้วยกันนะครับบอกเลยมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นย้ำว่าฟรียกเซิร์ฟนะครับได้รับฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของฟรีเนาะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับพี่ก็มาอัปเดตให้คร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับส่วน การแข่งขันเนี่ยน่าจะวันเดียวเนาะ 4v4 ชิงแชมป์นะครับตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 8 เนาะใครที่ได้ท่าทางเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับท่าทางชูถ้วยนะครับได้รับ 30 วันนั่นเองนะครับก็คือ พี่ให้พี่เดานะน่าจะชนะ 3 แมตช์รวดเนี่ยปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาเล่นตรงนี้นะเล่นตรงนี้น่าจะเข้ามาในตรงนี้หรือเปล่าเนาะตรงเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาชิงแชมป์ตรงนี้หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับผมในนี้เนี่ยพี่ว่าต้องมีท่าทางถาวรนะข้างในเนี่ยนะครับที่พี่เดานะพี่วิเคราะห์นะครับผมเนาะ ประมาณนี้แหละนะครับส่วนชิงแชมป์ 4v4 ก็จบไปแล้วนะครับจบไปแล้วพี่ก็ชนะ 1 แพ้ 2 นั่นเองนะครับก็ไม่ได้เตรียมทีมมาด้วยแหละนะครับเตรียมทีมยังไม่เข้าขากันนะครับผมส่วนของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนรายละเอียดการแข่งขันนะก็จะมีตรวจสอบความพร้อมการแข่งขันนะครับการตรวจสอบสรุปผลนั่นเองนะครับประมาณนี้ก็รอกันได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ